สวัสดีค่ะพี่ๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วค่ะกับช็อตเด็ดวิเคราะห์บอลวันนี้ by หลิงหลิงนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายน 2567 ค่ะ ก่อนที่จะไปพบกับคู่เด็ดวันนี้นะคะ ไปดูสรุปผลบอลที่ผ่านมานะคะ เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2567 นะคะ คู่แรกค่ะพี่ๆชูแบงคอกยูไนเต็ดนะคะ เสมอราชบุรี FC นะคะ ไป0-0 กันเลยนะคะ คู่ที่ 2 ค่ะ เมืองทองยูไนเต็ดค่ะ เสมอขอนแก่นยูไนเต็ดนะคะ ไป0-0 นะคะ คู่ที่ 3 นะคะพี่ๆคาวาซากิฟอนตาเล่ค่ะ เอาชนะอันบิเร็กนิตาหะนะคะ ไป5-1 กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับคู่สุดท้ายนะคะพี่ๆเรอันบายาโดริกนะคะ แพ้มายอก้านะคะ ไป1-0 กันเลยค่ะสำหรับแมตช์นี้นะคะหลิงหลิงทายถูกไป 2 คู่นะคะ ยินดีกับพี่ๆที่ติดตามหลิงหลิงด้วยนะจ๊ะ หากพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจทีเด็ดวิเคราะห์บอลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอลเต็งบอลสดบอลสเต็ปนะคะ รวมถึงข่าวสารวงการฟุตบอลนะคะ อัปเดตก่อนใคร พี่ๆสามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับหลิงหลิงได้เลยนะ รับทีเด็ดเพิ่มเติมค่ะพี่ๆ @aa168 นะคะ มีแอดนำหน้าด้วยนะ มีสาวสวยดูแลบริการพี่ๆนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ มาต่อกันที่ 4 คู่เด็ดที่หลิงหลิงนำมาฝากพี่ๆกันในวันนี้นะคะ คู่แรกค่ะลำพูนวอริเออร์นะคะ เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างระยอง FC ค่ะ การเจอกันของคู่นี้นะคะ ในปีล่าสุดเนาะ 2015 ช่วงเดือนเมษายนค่ะ เจ้าบ้านนะเอาชนะไป1-0 นะคะ สถิติล่าสุดนะคะสำหรับเจ้าบ้านค่ะอยู่อันดับที่ 11 ของลีกนะคะ เอาชนะไปได้ 2 นัด แพ้ 1 นัด และเสมอไป 1 นัดค่ะพี่ๆ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนะคะ อยู่อันดับที่ 13 ของลีกค่ะ แพ้ไป 3 นัด และเสมอไป 2 นัดเลยค่ะสำหรับคู่นี้นะคะหลิงหลิงเลยมองว่าลำพูนวอริเออร์ค่ะ น่าจะชนะทีมเยือนอย่างระยอง FC กันไปเลยทีเดียวนะคะ คู่ที่ 2 ค่ะพี่ๆ อุทัยธานี FC นะคะ เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างเชียงรายยูไนเต็ดค่ะ การเจอกันของคู่นี้นะคะในปี 2023 ช่วงเดือนสิงหาคมค่ะ ทางเจ้าบ้านนะแพ้ไป0-3 นะคะ ส่วนในปี 2024 ครั้งล่าสุดที่เจอกันค่ะ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะพี่ๆ เสมอกันไป1-1 กันเลยทีเดียวนะจ๊ะ สถิติล่าสุดของทีมเจ้าบ้านนะคะ อยู่อันดับที่ 9 ของลีกค่ะ เอาชนะไปได้ 2 นัด แพ้ 1 นัด และเสมอไป 2 นัดค่ะทางฝั่งทีมเยือนนะคะ อยู่อันดับที่ 15 ของลีกค่ะ เอาชนะไปได้ 1 นัด แพ้ 3 นัด และเสมอไป 1 นัดนะคะพี่ๆสำหรับคู่นี้นะหลิงหลิงเลยมองว่าอุทัยธานี FC นะคะ น่าจะชนะทีมเยือนอย่างเชียงรายยูไนเต็ดกันไปเลยทีเดียวค่ะ คู่ที่ 3 นะคะอิปสวิชทาวน์ค่ะ เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะคะ สถิติการพบกันนะคะในปี 2018 เนาะช่วงเดือนสิงหาคมค่ะพี่ๆเสมอกันไป1-1 กันเลยนะ และในปี 2019 นะคะ ครั้งล่าสุดที่เจอกันช่วงเดือนมกราคมค่ะ แพ้ไป1-2 นะคะพี่สถิติล่าสุดของทีมเจ้าบ้านค่ะ อยู่อันดับที่ 17 ของลีกนะคะ เสมอไป 3 นัดแพ้ไป 2 นัดนะคะ ทางฝั่งทีมเยือนค่ะ อยู่อันดับที่ 3 ของลีกนะคะ ชนะ 5 นัดรวดกันไปเลยทีเดียวค่ะพี่ขาสำหรับคู่นี้นะคะหลิงหลิงเลยมองว่าเอสตันวิลล่านะคะ น่าจะชนะเจ้าบ้านอย่างอิปสวิชทาวน์กันไปเลยค่ะสำหรับคู่สุดท้ายของวันนี้ที่หลิงหลิงนำมาฝากพี่ๆนะคะแมนยูไนเต็ดค่ะ เปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างสเปอร์นะคะสถิติการพบกันนะคะในปี 2023 ช่วงเดือนสิงหาคมค่ะพี่ๆทางเจ้าบ้านนะแพ้ไป0-2 นะคะ และในปี 2024 ครั้งล่าสุดที่เจอกันค่ะช่วงเดือนมกราคมนะคะ เอาเสมอกันไปได้2-2 กันเลยทีเดียวนะคะ สถิติล่าสุดค่ะพี่ของทางทีมเจ้าบ้านนะคะ อยู่อันดับที่ 11 ของลีกค่ะ เอาชนะไปได้ 2 นัดแพ้ไป 1 นัด และเสมอไป 2 นัดนะคะ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนค่ะ อยู่อันดับที่ 10 ของลีกนะคะ พี่เอาชนะไปได้ 3 นัด แพ้ไป 2 นัดกันเลยค่ะ ลิงลิงเลยมองว่านะคะแมนยูไนเต็ดค่ะ น่าจะชนะทีมเยือนอย่างสเปอร์กันแน่นอนเลยค่ะพี่ๆสรุปผลการวิเคราะห์คู่เด็ดที่ลิงลิงนำมาให้พี่ๆในวันนี้นะคะ โดยคู่แรกค่ะลิงลิงเล็งเป้าไปที่ลำพูนวอริเออร์นะคะ คู่ที่ 2 ค่ะพี่ๆลิงลิงเล็งเป้าไปที่อุทัยธานี FC นะคะ คู่ที่ 3 ค่ะลิงลิงเล็งเป้าไปที่เอสตันวิลล่านะคะ และคู่สุดท้ายของวันนี้นะคะลิงลิงเล็งเป้าไปที่แมนยูไนเต็ดนะคะ พี่ๆสามารถจัดหนักจัดเต็มแมตช์นี้ไปพร้อมกับลิงลิงได้เลยนะคะ หากพี่ๆท่านไหนชอบคลิปนี้นะคะลิงลิงฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิงลิงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ